ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดงทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess โดยทรงตอบจดหมายที่สมาชิก To Be Number One เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆซึ่งจะเป็นแนวทางให้กับเยาวชนที่มีปัญหาใกล้เคียงกันโดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายพงศภัคอุดมโพธและนางสาวแคริสเจนสมิธเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.
หรือว่าไม่สบายตัวเวลา
วันนี้เวลา 17:53 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถณวังเทเวศทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2564 ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนที่หอพระพร้อมกับทรงวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนที่หอพระบ้านหม่อมหลวงสลาลีกิติยากรและเสด็จไปยังศาลพระภูมิทรงผูกผ้าสีชมพูทรงคล้องพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะทรงคมและทรงเผากระดาษเงินกระดาษทองทรงจุดประทัด จากนั้นเสด็จไปยังโต๊ะเครื่องบวงสรวงหน้าพระตำหนักทรงวางพวงมาลัยทรงจุดเทียนแดงและทรงจุดธูปหางปักที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงทรงกราบและทรงเผากระดาษเงินกระดาษทองและทรงจุดประทัด วันตรุษจีนถือเป็นวันสำคัญของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนมีการประกอบพิธีตามประเพณีเพื่อสักการะเทพเจ้าและอุทิศแด่บรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดจนขอพรให้พืชผลทางการเกษตรงอกงามอุดมสมบูรณ์ค้าขายรุ่งเรืองมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี มีการถือปฏิบัติ3วันคือวันจ่ายหรือก่อนวันสิ้นปีนิยมซื้ออาหารคาวหวานขนมมงคลผลไม้และเครื่องเส้นไหว้ซึ่งล้วนมีความหมายที่เป็นสิริมงคลต่อชีวิต วันไหว้หรือวันสิ้นปีมีการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษเพื่อแสดงความกตัญญูตามคติจีนและวันขึ้นปีใหม่หรือวันเที่ยวที่นิยมปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต วันนี้เวลา 10:20 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2564 ณ พระที่นั่งเวหาจำรูญพระราชวังบางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการนี้ทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวยพร้อมทั้งทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวยเพื่อถวายราชสักการะแด่ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ ทั้งนี้พระป้ายที่ประดิษฐานณพระที่นั่งเวหาจำรูญมีสองพระป้ายคือพระป้ายจารึกพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และพระนามาภิไธยสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างถวายเมื่อปี 2433 และพระป้ายพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระนามาภิไธยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างถวายเมื่อปี 2470 ซึ่งจารึกเป็นภาษาจีนบนแผ่นไม้จันปิดทองมีขอบจำหลักเป็นลวดลายจีนโอกาสนี้ทรงเผากระดาษเงินกระดาษทองตามประเพณีเนื่องในเทศกาลตรุษจีนด้วย สำหรับพระที่นั่งเวหาจำรูญเป็นพระที่นั่งสองชั้นสถาปัตยกรรมแบบจีนมีชื่อภาษาจีนว่าเทียนเหมิงเต้ยแปลว่าพระที่นั่งฟ้าสว่างสร้างแล้วเสร็จในปี 2432 ด้วยเงินภาษีอากรที่ทำการค้ากับพ่อค้าชาวจีนที่เรียกว่ากรมท่าซ้ายโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับในช่วงฤดูหนาวและใช้ออกว่าราชการปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนเป็นประจำทุกปี